ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนกระทั่งได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ เรื่องเล่าเกี่ยวกับตึก 13 มันน่าขนลุกจนแทบไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปตอนกลางคืน เขาว่ากันว่าเมื่อหลายปีก่อน มีนักศึกษาหญิง 4 คน ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในห้องเรียนของตึกนั้น เพื่อนสนิทของฉันชื่อฟ้า เป็นพวกชอบลองของ วันหนึ่ง ฟ้าชวนฉันไปพิสูจน์เรื่องผีที่ตึก 13 ตอนเที่ยงคืน ฉันลังเล แต่ก็ตกลงไป พอเข้าไปในห้องเรียนเก่า ฉันรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ฟ้าจุดเทียนแล้วเริ่มท่องอะไรบางอย่าง ฉันเริ่มใจไม่ดี บอกให้ฟ้าหยุด แต่ก็สายไป ทันใดนั้นเอง อากาศก็เย็นยะเยือก เทียนดับวูบ ฉันได้ยินเสียงโซ่ดังขึ้น แล้วฉันเห็นร่างของผู้หญิง 4 คน แขวนคออยู่บนโต๊ะเรียน พวกเธอกำลังจ้องมาที่เรา ฟ้ากรีดร้องเสียงดัง แล้วสลบไป ฉันพยายามลากฟ้าออกมา แต่เหมือนมีอะไรฉุดรั้งไว้ ฉันรวบรวมสติทั้งหมด วิ่งสุดชีวิตออกจากตึกนั้น ฉันไม่รู้ว่าฟ้าเป็นยังไงบ้าง แต่ที่แน่ๆ ฉันจะไม่กลับไปที่ตึก 13 อีกเลย ตึก 13 มันมีบางอย่างที่เลวร้ายกว่าที่เราคิด